มารีเป็นอะไรนะขอรับ
เจ้าได้ยินถูกต้องแล้วล่ะโยเซฟ ลุงขอโทษด้วย
แต่มารี ข้าไม่ งานแต่งงานของเราล่ะ ลุงแน่ใจเหรอขอรับ
ไม่ต้องสงสัยเลยโยเซฟ มารีกำลังตั้งครรภ์น่ะ
ลุงขอคืนสินสอดให้นะ โปรดรับไปด้วย ขอหลานอย่าพูดถึงเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาดนะ มารีกำลังจะไปแคว้นยูเดียเพื่ออยู่กับอลิซาเบธญาติของเรา
ขอรับ ข้าเข้าใจ แต่ข้า ทำม้านั่งให้ลุงเสร็จแล้วนะขอรับ สินสอดนี่สำหรับเขา
ไม่เราได้ทำในสิ่งที่ต้องทำแล้ว โปรดเข้าใจ นี่เป็น เรื่องที่ยากมาก
เฮ้อ
โยเซฟ โอรสกษัตริย์ดาวิด โยเซฟฟังเราเถิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่าน ท่านได้ยินที่เราพูดใช่ไหม ท่านต้องรับมารีมาเป็นภรรยาของท่าน โยเซฟ ท่านกำลังฝัน ฟังดีๆนะ ท่านฟังอยู่ใช่ไหม ดีละ ท่านจะต้องจัดพิธีแต่งงาน เด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของมารีนั้นมาจากพระจิตเจ้า เขาเป็นบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะเขาจะช่วยประชากรให้รอดพ้นจากบาป จงจำไว้ เขาชื่อเยซู
เยซู เยซู โอ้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 แมวหน้า ฮาเนลเฮ้ย เฮ้ย เป็นคืนที่ประหลาดมาก
ดังนั้นมารีและโยเซฟจึงได้แต่งงานกันด้วยประการฉะนี้ นี่จึงเป็นเรื่องราวของเด็กที่พิเศษสุด และพระเจ้าได้ทรงเตรียมโยเซฟและมารีสำหรับการกำเนิดมาของเด็กที่น่าทึ่งและสำคัญที่สุดในบรรดาเด็กทั้งหลาย